มาพี่น้องสิมา สิเฮ็ดเมนูอิแม่ แต่เด็กน้อยพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดอกทอดไข่บ่มีน้ำมัน อิแม่คั่วไข่สู่กินพี่น้อง ก็อยากกินสูตรเลาก็เลยสิมาเฮ็ดสูตรเลา จำได้ว่าเลาพาเฮ็ด เบิ่งเลาเฮ็ดพี่น้อง คั่วไข่พี่น้อง คั่วไข่ มาเบิ่งเมนูอิแม่ มาเบิ่งเมนูคั่วไข่อิแม่เพิ่นเฮ็ดแนวใด ใส่น้ำอ๊อเจาะว่าซั่นจักหน่อย น้ำคือน้อยแท้ น้ำล้างครกพี่น้อง ใส่ผักบั่วผักชี โอ้ย คือสิจาม อยากกินเมนูอิแม่เฮ็ดให้กินพี่น้อง แต่น้อยๆ อยากกินทอดไข่นี่ อย่าสิบ่ได้กินดอก บ่มีเงินซื้อน้ำมัน บ่มีเงินซื้อน้ำมันมาทอด มีแต่แม่คั่วไข่ให้กินพี่น้องเอ้ย นี่ไข่ตีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เบิ่งช้อน ช้อนตกลงพี่น้อง โอ้ย จามบักพริก เบิ่งเมนูคั่วไข่พี่น้อง ตอนแม่เพิ่นเฮ็ดให้กินน่ะพี่น้องเอ้ย ไข่สามหน่วย ผักใส่เป็นกะต่า ใส่น้ำหลายๆ จ้ำ คิดฮอดแม่เฮ็ดให้กินพี่น้อง อยากกินเมนูแม่คั่วไข่ให้กินแต่เด็กน้อย โอ้ หม้อน้อยโพดพี่น้องเอ้ย เอา เล็กน้อย ผักยกลงมันก็สิอันนี้เนาะ ตีไข่ใส่น้ำปลา น้ำปลาแดกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใส่แล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสินัวหรือบ่นัว เดี๋ยวจั่งมาชิมเบิ่งใหม่ ลูกเขาเจ้ามีเงิน เขาเจ้าได้กินทอดไข่ ได้กินตุ๋นไข่พี่น้อง ลูกคนจนได้กินคั่วไข่ ฮอดเมนูแม่เฮ็ดให้กิน เดี๋ยวจะมาเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย เสียดายแต่ว่าแม่เลาเสียแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีแม่นำหมู่ ถ้าแม่ยังก็สิพาแม่ขี่เครื่องบินอยู่ดอก พ่อแม่เสียหมดแล้ว เป็นลูกกำพร้ากำพร้อยพี่น้องเอ้ย เป็นลูกกำพร้ากำพร้อยกำพร้อยจั่งใด พ่อแม่ตายหนีปาหมดพี่น้อง แม่ตายตั้งแต่อายุ12ปีพู้น ข้อยก็เลยได้เป็นแม่แทน เลี้ยงอ้ายเลี้ยงน้องแทนแม่ ข้อยก็เลยได้คั่วไข่นี่ล่ะสู่น้องกิน ก็เลยได้สูตรแม่มาเลย แม่พาเฮ็ดแนวใดก็จำสูตรคั่วไข่นี่ล่ะพี่น้องเลี้ยงน้อง บ่คั่วไข่ก็ต้มไข่กินกับน้องพี่น้องเอ้ย คิดพ้อตั้งแต่สมัยแต่กี้เป็นเด็กน้อย ความทุกข์ยากเนาะ แต่ยังดีมีแนวกินพี่น้อง กินคั่วไข่กับแกงหน่อไม้แหล้วพี่น้อง แต่สมัยแต่กี้หาหน่อไม้มาแกง หาขุดกุดจี่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเคยบ่เคยไปหาแหนงหน่อไม้บ่หาแหนงหน่อไม้มาแกง ไปหาขุดกุดจี่ตื่นขึ้นมาพี่น้อง พาน้องไปหา กองขี้ควายอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เทื่อไปก็บ่ได้กลับมาก็มากินคั่วไข่ คั่วไข่บ่ทันก็ต้มไข่สองหน่วยกินหมดอ้ายน้องสี่คนพี่น้องเอ้ย ความทุกข์ความยาก หมู่เพิ่นคือสิบ่เป็นดอกเนาะหมู่เพิ่นคือสิบ่มีความทุกข์ความยากดอกเนาะ แซ่บแล้วพี่น้อง ใส่อีกก่อนจักหน่อย โอ้ หม้อน้อยโพดพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้ ตั้งแต่สมัยแม่เฮ็ดนั่นเลาใส่น้ำหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อจ้ำ เฮ็ดเค็มเค็มเฮ็ดนัวนัวจ้ำเอา มันจั่งพอกันกินลูกหลายหลายคน อ้ายน้องนำกันหกคนพู้นเด้อพี่น้องเอ้ย แต่แม่นอ้ายน้องหลาย ไปพี่น้องไปกิน สุกแล้ว พี่น้องเอ้ย คั่วไข่เฮ็ดมากินเรียบร้อยพี่น้อง ไปตำป่นมาพร้อมเรียบร้อย รู้บ่ บ่มีข้าวเฮ็ดแนวกินเรียบร้อย หาออกมาแล้วสิกิน ลืมหม่าข้าว ลืมหุงข้าวพี่น้อง ข้อยประสาทบ่ ตัวข้อยสิไปถ่าหุงอยู่ กำลังเดือด หม้อข้าวกำลังเดือด หม้อข้าวกำลังเดือด แต่ว่าคนหิวบาดพี่น้องเอ้ย มันสิบ่อิ่มก่อนข้าวอะ คั่วไข่ ป่นปลาพี่น้อง แต่ว่ามากินกับลวกผักฮ้อนๆ ข้อยเป็นบ้าคักพี่น้องเอ้ย เฒ่ามาแล้วหลงหน้าหลงหลัง ไปเบิ่งข้าว ไปเบิ่งข้าวเฮากะเดือดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด คั่วไข่อีแม่ก็สิได้รอข้าวซะก่อน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นว่า กินคั่วไข่ อีแม่บ่มีข้าว โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง เอาหยังบาด ข้าวต้ม ข้าวต้มไว้จะไว้จะกินนั่น กินตบท้าย ข้าวต้มเอาไปปิ้ง ไปปิ้ง ไปเฮ็ดข้าวเหนียวปิ้งพี่น้อง อันนี้ไส้เผือก ใส่ถั่ว ก็สิได้กินอันนี้ล่ะพี่น้อง เป็นแทนข้าว กินสามอันนี้ก็อิ่มท้องแตกแล้วพี่น้อง คือสิบ่ได้เอาข้าวมากินกับ แต่ว่าได้กินอีกรอบ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า เฒ่ามาหลงหน้าหลงหลัง ประสาทพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ล่ะจ้า บ่มีข้าว มีแต่ขนม กินขนมต่อ สิกินขนมต่ออยู่พี่น้อง แต่ว่ามันสิยาว